สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน ครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเป็นเสาร์แรกในการจัดงาน อย่างที่บอกค่ะว่าครัวคุณต๋อยยกทัพของเรา จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษตรงหน้านี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าครั้งนี้เรามาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งแรก เราเลยอยากจะขอนำเสนอค่ะอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่จะมาโชว์และมาให้ทุกท่านได้ชิม ใครนะคะที่สนใจเมนูนี้แอมชอบมากเลย ดีใจมากวันนี้ได้มาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มาดูแถมได้มากินอีกด้วยนั่นเองนะคะ กับเมนูนี้เลยค่ะหมี่ผัดปากพนัง เมนูเด็ดขึ้นชื่อของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช และวันนี้ค่ะอยู่กับวิทยากรชื่อว่าคุณทวีศรีเกตจากร้านตะวีหมี่ผัดปากพนังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ทวีแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
ครับผม ผมชื่อทวีศรีเกตนะครับ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตาวีหมี่ผัดปากพนังนะครับ ซึ่งเป็นหมี่โบราณนะครับ มีมาอายุเป็นระยะเวลา100 กว่าปีนะครับ ที่เป็นวิธีของคนลุ่มน้ำปากพนังนำมาปรุงเป็นอาหารท้องถิ่นของอำเภอปากพนังของเราครับ
100 กว่าปีเลยเหรอคะพี่วีเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนดีไหมคะ
ใช่ครับผม ได้ครับเชิญ
เริ่มจากตรงไหนดีคะพี่วี
ฝั่งนี้ครับ
ตรงนี้เนาะโอเคได้เลย วันนี้บนโต๊ะทุกอย่างเราจัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นผัดหมี่ปากพนัง แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูเด็ดๆที่หากินได้ไม่ง่าย
ครับผม
เรียกได้ว่าต้องมาที่นครศรีธรรมราชแห่งนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบตรงนี้ก่อนอะไรยังไงบ้างคะพี่วี
ครับ สิ่งสำคัญสำหรับการทำหมี่ผัดปากพนังก็คือการทำเครื่องแกงหมี่
อ๋อ
นะครับ เราต้องทำเครื่องแกงหมี่เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปปรุงเป็นหมี่ผัดนะครับ ซึ่งวัตถุดิบหลักก็มีก็คือพริกแดงนะครับ ซึ่งเป็นพริกหยวกแห้งนะครับ
อ๋อ นี่คือพริกหยวกแห้ง
ใช่ครับ เราแกะเอาเฉพาะเปลือกเอาเมล็ดออกครับ สิ่งต่อไปก็คือหอมแดง
หอมแดงอันนี้ก็สำคัญมาก
นะครับ ใช่ครับ
ถัดมาเลยค่ะพี่วี
แล้วก็มีเกลืออีกตัวหนึ่งฮะ
มีเกลือในการปรุงรส
เกลือนิดหนึ่งฮะครับผม
ค่ะ แล้วก็ถัดมา
ก็เมื่อแล้วก็ไปบดให้ละเอียดนะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบของ พริกแกงหมี่แบบนี้
อ๋อ ก็คือพริกแกงหมี่เราใช้แค่3อย่าง
ใช่ครับผม ทีนี้ก่อนที่จะเราผัดเราก็ต้องไปทำเป็นซอสน้ำหมี่ก่อน
ค่ะ
นะครับ ในการทำซอสน้ำหมี่นะครับ โดยเฉพาะหมี่ผัดปากพนังตาวีของเราเนี่ย เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ และก็ไม่ใส่ผงชูรสในการปรุงแต่งให้อร่อย แต่เราใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราด้วยนะครับ โดยการทำซอสน้ำหมี่ของเรานะครับ ก็จะใช้กะทินะครับ กะทิจากมะพร้าวเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็กะทิเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องขึ้น ขึ้นไฟให้เดือดนะครับแล้วก็เอาเครื่องหมี่ลงไป
ก็คือเอานี้
ใช่ครับเอาเครื่องหมี่ลงไป
มาผสมกันกับกะทิ
ใช่ครับเมื่อ
ต้องให้เดือดก่อนนะ
เดือดก่อนครับ
โอเคแล้วหลังจากนั้นล่ะคะพี่วี
เมื่อเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาหอมแดงนะฮะมาปั่นเพิ่มอีก นะครับเพื่อปรุงรส ขึ้นอีก
โอ้เราใช้หอมแดงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าสรรพคุณหอมแดงนี่มาเต็มๆเลยนะคะโอ้ดีมากเลยถัดมาใส่หอมแดงปั่นเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ครับ แล้วก็ ครับผมแล้วก็ใช้มะขามเปียก
ช่วยเรื่องรสชาติเปรี้ยว
รสชาติเปรี้ยวนะครับ
นี่ค่ะ
รสชาติเปรี้ยวแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็น กะปิ
กะปิหรือเคยใต
เคย้ใต้ครับผมกะปิ
อ่าฮะ
นะครับ กะปิเสร็จแล้วก็ความหวานด้วยการใช้น้ำตาลทราย
ค่ะน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนะครับแต่ว่าความหวานหลักอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำตาลปี๊บที่ทำมาจากต้นจาก
เอ้ยอันนี้พิเศษมากเพราะปกติเวลาเราคุ้นชินน้ำตาลทั่วไปก็มีน้ำตาลโตนดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว
ใช่ครับ
แต่นี้คือร้านถ้าเป็นผัดหมี่ตะวีเขาเรียกว่าที่ร้านเนี่ยของพี่ทวีเนี่ยก็จะเป็นเราใช้น้ำตาลจากต้นจาก
ครับ ใช่ครับจัดใหม่
ถัดมาเลยค่ะก่อนที่เราจะมาผัดหมี่ตัวเส้นหมี่เราเลือกเป็นแบบไหนคะพี่วี
สำหรับเส้นหมี่นะครับสูตรโบราณของปากพนังเราเนี่ยปากพนังเราจะมีเส้นหมี่ที่ปากพนังสร้างขึ้นมาเองแต่ถ้าหากว่าปัจจุบันนี้เราก็สามารถใช้ซอสน้ำหมี่ตาวีของเราเนี่ยไปใช้กับ เส้นจันทร์ทั่วไปได้เลยนะเส้นจันทร์
เฮ้ยจริงเหรอก็คือของเราเนี่ยทำมาให้ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ผัดกับเส้นจันทร์ก็อร่อย
อร่อยครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับ
ว้าวอร่อยทุกที่เหมือนกินหมี่ที่ปากพนัง
ใช่ครับ
โอ้โหดีมากมาเริ่มเลยดีกว่า
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมเนาะเดี๋ยวตั้งเตาก่อน
ตั้งเตาก่อนนะ
ได้เลยได้เลยมาพี่วีเดชอ้ำช่วยนะคะเอาแหละระหว่างนี้นะคะใครที่อยากจะดูการทำผัดหมี่ปากพนัง วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากเจ้าของร้านเลยทีเดียวกับร้านเด็ดร้านดังตาวีหมี่ผัดปากพนังสูตร100 ปีแล้วนะคะแอมเองเนี่ยคุยไปรู้สึกว้าวไปเพราะว่าเป็นเมนูโปรดอีกหนึ่งเมนูที่เราเองได้มาเห็นการทำตรงหน้าอันนี้คือน้ำหมี่
ซอสน้ำหมี่ครับ
ที่เรามีการผัดมาแล้วรวมๆ7 ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้เราทำมาสำหรับเส้นหมี่ครึ่งกิโล นะครับน้ำหมี่1 กิโลใช้กับเส้นครึ่งกิโล
โอเค
นะครับ
ได้เลยน้ำหมี่ครึ่งกิโลใช้เส้นหมี่1 กิโลนะคะ มาเลยจ้า โอ้สีน้ำหมี่เข้มข้นมาก ว้าว เครื่องแน่นจริงๆ
เอาน้ำหมี่ขึ้นไฟเสร็จแล้วนะครับ
ได้เลยค่ะ หลังจากที่เอาน้ำหมี่นะขึ้นไฟเสร็จเรียบร้อย
ขึ้น เส้นหมี่ไปล้างนะครับหรือว่าแช่ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอให้ ซอสน้ำหมี่เดือดนะครับเมื่อซอสเดือดแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเส้นหมี่มาผัดได้เลยนะครับ
เราใช้ไฟยังไงคะพี่วี
ก็ ใช้ไฟ ช่วงแรกเนี่ยก็ใช้ไฟที่ไม่ร้อนจัดเกินไป
อือหือ
นะครับแต่ว่าถ้าเราผัดครั้งหนึ่งปริมาณเส้นเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องเร่งไฟนิดหนึ่งเพื่อมันรวดเร็วนะครับ
ใครอยากมาดูได้เลยนะนี่คือการทำผัดหมี่ปากพนังของดีของอร่อยจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะเลยของที่ร้านพี่วีเองนะคะเขาเรียกว่าผัดหมี่ปากพนังทวี
ทวีครับ ครับ
นี่100 กว่าปีแล้วนะเราไม่ได้ดูกันง่ายๆตอนนี้เราใช้ตัวน้ำหมี่ที่เราผัดมาเรียบร้อยนะคะขึ้นให้มันเดือดๆตั้งไฟก่อน
ครับ
แล้วก็เส้นเอาไปล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำครับผม
วันนี้ใครที่แบบอยากชิมเรามีให้ชิมแต่ใครชิมแล้วติดใจพี่วี
ครับผม
อันนี้เรียกได้ว่ากินแบบจุใจเลย
ใช่ครับ
ขออนุญาตมาดูนิดนึงระหว่างรอ ขายยังไงคะ
อันนี้เป็นเซ็ตกล่องละ40 บาทครับ
40 บาทเท่านั้น
ใช่ครับผมกุ้งตัวใหญ่ๆ2ตัวฮะ
วิ คุ้มมากเลยอะ แล้วก็มีแบบกุ้ง2ตัวด้วยขออนุญาตเปิดได้ไหมคะ
ได้ครับ
ใครสนใจนะคะวันนี้เรามีให้ชิมแล้วก็มีเป็นแบบซื้อพร้อมทานจัดชุดเต็ม40 บาทเท่านั้นด้านนี้เหรอคะพี่วีลูกค้าถามเราต้องสนใจลูกค้าก่อนนะคะ
ระหว่างที่รอให้น้ำซอสน้ำหมี่เดือดนะครับฝั่งนี้ก็สำหรับตาวีหมี่ผัดปากพนังของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไร่ทรัพย์ทวีซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในสวนของเราจะปลูกทุเรียนน้ำเป็นพืชหลัก ขายกิโลละ100 บาทครับ
อ๋อกิโลละ100 เดียว
วันนี้ที่นำมาจะเป็นพันธุ์หวานครับจะเป็นพันธุ์หวานครับ
โอเควันนี้จำหน่ายด้วยใช่ไหมคะพี่วี
ใช่ครับผมจำหน่าย
เลือกได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า สำหรับใครอยากได้นะ เลือกได้เลยแล้วก็ข้างหน้าเรามีไอติมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับนอกจากนั้นนะไอ ในส่วนของทุเรียนเทศเนี่ยเราก็จะมีไอศกรีมทุเรียนเทศนะทุเรียนเทศให้ทุกท่านชิมด้วย ถ้าชิมแล้วก็มีจำหน่ายนะครับท่านสามารถอุดหนุนได้ครับ
อ่าฮะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะน้ำหมี่เดือดได้ที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวเส้นหมี่นะคะที่เราเอาไปแบบแช่น้ำ มาผัดด้วยกันเลยเนาะพี่วีเนาะ
อันนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำซอสกะทิของเรา
จะเข้า
มันจะแห้งครับ ใช้เวลานิดนะฮะแล้วก็เส้นจะเหนียวนุ่มอร่อยครับจะมีความหวานหอมหวานอร่อย นะครับ
อย่าลืมนะคะว่า ตัวเครื่องเราเท่าไหร่นะเมื่อกี้ครึ่งกิโล
ซอสน้ำหมี่1 กิโลครับ
น้ำหมี่1 กิโลกับเส้น
ครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโล
เมื่อผัดมาแล้วก็จะได้ ในน้ำหนักประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับ
คือควันมาตรงนี้เลยอะ
หนึ่ง ใช่ครับ1ชุดแบบนี้นะฮะก็ท่านไปผัดที่บ้านเนี่ยก็สามารถทานได้ 4-5 จาน
โอ้โห
นะครับ
เรียกได้ว่าอิ่มทั้งบ้านเลยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ ผัดหมี่ปากพนังจากร้านตะวีหมี่ผัดปากพนัง เตรียมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะตัวเส้นตัวซอสทุกอย่าง เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่วีบอกน้องแอมพี่ขอจัดจานแป๊บหนึ่งได้เลยค่ะพี่วีได้เลยได้เลย เชิญเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีกุ้งนะคะเสิร์ฟคู่กันกับกุ้งกุ้งก็เอาไปคลุกกับตัวซอสหมี่ปากพนังของเราเรียบร้อย แล้วก็เครื่องเคียงใช่ไหมคะพี่วี มีมะม่วง แล้วก็ถั่วงอก อันนี้ทางใต้เรียกกระถินป่ะคะ กระถินแอมชอบมากเลยพี่วี เวลากินกับขนมจีนก็อร่อย มากินกับผัดหมี่ปากพนังก็ดีงาม แล้วก็มีมะนาว โอ้โห อ่ะแกลมด้วยพริกด้วยนะคะเผื่อใครบอกอยากได้รสชาติแบบเผ็ดขึ้นมานิดนึงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่วีโชว์กล้องนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตาวีมีผัดปากพนัง เย้ สุดยอดมาก น่ากินมากเลยค่ะ เอาล่ะพี่วีค่ะท้ายสุดนะคะเดี๋ยวให้พี่วีฝากร้านนิดนึงก่อนที่เราจะนำหมี่ปากพนังของเราไปแจกให้กับลูกค้าทุกท่านฝากร้านนิดนึงนะคะ
ครับ สำหรับร้านตาวีมีผัดปากพนังนะครับตั้งอยู่ที่ไร่ทรัพย์ทวีนะครับของอำเภอปากพนังนะครับสำหรับไร่ทรัพย์ทวีนั้นถือได้ว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับใน อาณาจักรของไร่ทรัพย์ทวีของเราเนี่ยก็จะปลูกทุเรียนเทศเป็นพืชหลักนะครับแต่ว่าจะมีหมี่ผัดปากพนังเป็น signature รองรับสำหรับท่านที่ไปเยี่ยมชมในไร่ทรัพย์ทวีของเราครับ ท่านสามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวได้ไปที่หลักกิโลเมตรที่ 23 นะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับเข้าไป 2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเห็นป้ายไร่ทรัพย์ทวีนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการทุกท่านอยู่นะครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะย้ำอีกรอบ
ตั้งแต่ 9 โมงถึง3 โมงบ่าย 3 โมงครับ
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงหรือว่า 15 นาฬิกา
ใช่ครับ
ถ้าสนใจยังไงติดต่อสอบถามมี Facebook อะไรยังไงไหมคะพี่วี
ครับสำหรับท่านที่ สนใจที่จะไปไร่ทรัพย์ทวีของเรานะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087 885 5670 นะครับ หรือว่า Facebook ทวีศรีเกตครับ
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะก็ฝากทางตัดต่อไปใส่ให้ด้วยเอาล่ะในวันนี้นะคะแอมเองค่ะมีของที่ระลึกจากงานครัวคุณต๋อยมามอบให้กับพี่วีนะคะวันนี้ให้เวลาแล้วก็เสียสละที่สำคัญยกเมนูอร่อยเมนูเด็ดของดีจากปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชมาฝากพวกเราในงานครัวคุณต๋อยยกทัพขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมเวิร์กช็อปของเราหมดเวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะจะเป็นกิจกรรมเกม 5 โมงเย็นเจอกันเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตไปแจกผัดหมี่ปากพนังกันก่อนสวัสดีค่ะ